สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ 22 กันยายน 2565 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเราตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วสักประมาณ 24 แท่งก็ประมาณหมื่นจุดนิดๆพอดีเลยนะครับ เมื่อวานนะฮะเราบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสจะย่อตัวลงนะครับ ด้วย Action Market ที่เกิดขึ้นที่เราวิเคราะห์กันมาตั้งแต่วันจันทร์นะฮะผลปรากฏว่าก็ปิดแท่งแดงไปนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะฮะยังอยากจะบอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นมันจะมีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับ แต่ตอนนี้ก็กำลังจะค่อยๆทยอยไหลลงซะมากกว่านะครับ นี่นะครับ ส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงขายนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัว แล้วก็ยังคงมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะฮะส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ ในระยะใกล้ตอนนี้การเบรกเด้งก็พักตัวแล้วนะครับ มีโอกาสที่จะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดนะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าจบรอบแล้วนะครับกำลังมีโอกาสจะย่อตัวลง ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงที่เกิดจาก Action Market เมื่อวานนะครับ ตอนนี้ยังเดินทางมาแล้ว 3 แท่งก็ยังไม่ไปไหนไกลเลย แต่เมื่อวานเราก็วิเคราะห์ไว้แล้วนะครับว่าให้เขาหลุดกรอบ sideway ก่อนนะครับ แล้วเขาถึงมีโอกาสที่จะย่อตัวลงตอนนี้ก็กำลังทำ lower low ใหม่ก่อนนะครับ แล้วสร้าง pattern ที่ถูกต้องก่อนเราถึงจะวางแผนในการเทรดใน supply zone นะครับ ส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะฮะบอกว่าอยากจะลงได้อีกนิดนึงแต่นะฮะเปอร์เซ็นต์การลงมันจะมีอยู่ในระดับหนึ่งก็คือจะต้องหลุด low เดิมลงไปก่อนนะครับ แล้วสร้าง pattern ใหม่เนาะนะฮะส่วน สัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์ก็ยังไม่จบรอบการพักตัวนะครับของฝั่งขาลงชุดนี้นะฮะต้องแยกให้ออกเนาะอันไหนระยะใกล้ระยะกลาง แล้วก็ระยะไกลนะครับ ส่วนตลาดนะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงอยู่นะครับ แรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกือบอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะกำลังจะสร้าง pattern ใหม่นะอันนี้ใจเย็นนิดนึงเนาะสำหรับ คนที่เทรดใน time frame ที่ week นะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเช้านี้เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับตอนนี้เดินทางมาแล้ว 3 แท่งก็ยังไม่ถึงพันจุดเลยนะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับก่อนที่เขาจะหลุดเนาะเราคาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะย่อตัวลงนะฮะแต่ผลปรากฏว่า Action Market ก็ยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway กรอบกว้างๆอยู่เพราะว่าเราวิเคราะห์กันมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะฮะจะเดินทางด้วยเทคนิคแล้วก็ real time นะครับหาก real time ส่งเสริมก็จะทำให้นะฮะเกิดการเดินทางแต่ตอนนี้ยังอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ออกข้างเนื่องด้วยนะครับเทคนิคกับ real time นั้นสวนทางกันนิดนึงนะครับทำให้นะฮะเกิดการพักตัวกรอบกว้างๆอยู่ นะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับยังบอกว่าอยากจะลงได้อีกนิดนึงแต่นะฮะการลงนี้จะต้องเกิดการพักตัวสักนิดนึงก่อนนะครับเพราะว่าหลังเอฟเฟกแบบนี้มีการพักตัวแน่นอนนะครับแล้วมีโอกาสที่จะย่อตัวลงนะฮะเมื่อย่อตัวลงนี้ให้เขาฟอร์มเป็น pattern ที่ถูกต้องก่อนนะครับถึงจะวางแผนในการเทรดเนาะนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเริ่มเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงเล็กนิดเดียวนะฮะกำลังเริ่มอยู่เนาะก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะเดินทางให้เขาหลุดกรอบนี้ไปก่อนนะครับกรอบ sideway นี้นะฮะ4วันที่ผ่านมาแล้วนะครับนะขอให้เขาหลุดกรอบก่อนเนาะใจเย็นๆนะครับส่วนตลาดนะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับแต่ตอนนี้มีแนวโน้มว่าจะลดลงกันเนื่องด้วยนะจะเป็นเรื่องของ supply effective นั่นเองนะฮะส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงเล็กๆที่เกิดจาก action ก่อนนะครับเราให้เขาพักตัวแล้วเกิด supply zone ก่อนนะครับแล้วถึงจะวางแผนเนาะด้วยนะครับปัจจัยกระทบค่าเงินโดยรวมเราสันนิษฐานและก็คาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนาะนะฮะส่วนที่เราคาดการณ์กันไว้นะ 1% นะฮะ 1% ก็ หากออกมาจริงนะครับที่เราคาดการไว้นะฮะจะทำให้กราฟกระชากย่อตัวมาแรงแต่นะฮะตัวเลขที่แท้จริงนั้นนะครับนะฮะมีการประกาศดอกเบี้ยแค่ 0.75% นะครับทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟปิดแท่งเขียวไปแล้วก็ส่วนแท่งแดงที่กลับลงมาชุดนี้นะครับเป็นเรื่องของนโยบายนะครับที่ยังคงจะดำเนินนะฮะการขึ้นดอกเบี้ยแบบค่อยเป็นค่อยไปเรื่อยๆนะครับจนถึง 4.6 นั่นก็หมายความว่านะครับปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่ 2 นี้จะมีการขึ้นดอกเบี้ยไปเรื่อยๆแต่จะไม่ถึง 1% นะครับอาจจะมีการค่อยเป็นค่อยไปก็อยู่สักประมาณ 0.75% นะครับจนเต็มเนาะก็จนเต็มที่คาดการณ์กันไว้ก็คือจนถึงปีหน้านะครับก็คือ 4.6% นั่นเองแต่อย่าลืมนะครับลักษณะสภาวะเศรษฐกิจโดยรวมนะครับที่เป็นเรื่องของ inflation นะครับยังคงเดินหน้าและเจริญเติบโตในสภาวะที่เงินเฟ้อขึ้นเรื่อยๆดังนั้นนะครับปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่2นี้ก็ได้แก้ปัญหา ได้เพียงนิดเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นนะครับลักษณะแบบนี้นะครับยังคงทำให้ค่าเงินดอลลาร์เกิดการกระเตื้องขึ้นนิดเดียวเท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะแข็งแรงได้นะครับดังนั้นนะครับราคาทองคำมีโอกาสจะย่อตัวลงได้ไม่เยอะนะครับแล้วมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปนะครับมาตอนนี้ก็ค่อนข้างจะลงมาเยอะเลยทีเดียวนะครับถ้าคาดการณ์ก็อยู่ที่สักประมาณนะฮะ 1,600 นะครับจะมีเส้นจุดแนวจิตวิทยาของนักลงทุนอยู่บริเวณนั้นนะครับก็ใกล้ๆจะถึงว่าจะย่อลงก็ลงไม่เยอะนะครับแบบนี้นะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับสุดท้ายนะครับอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ